ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนทำพิธีนะครับ ก็สวมแหวนเพชรนะครับ คู่บ่าวสาวนะครับ ตอนนี้ก็โชว์นะครับ แหวนเพชร กี่กะรัต โอ้โห เจ้าบ่าวรู้สึกจะนั่งยากแล้วนะครับ อยู่ขั้นตอนทำพิธีนะครับ ก็สวมแหวนเพชรนะครับ อันนี้ก็ญาติผู้ใหญ่ แขก VIP แขกพิเศษ ก็จะมีนะครับ ญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะครับ ทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ เสร็จจากนี้ก็จะมีพิธีสู่ขวัญนะครับ อันนี้ก็จะสวมสร้อยคอนะครับ สร้อยคอทองคำนะครับ ไหว้ไหม ไหว้ไหม ตอนนี้ก็สวมสร้อยคอทองคำนะครับ